รางวัล cool guy of the year บอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ณเดชน์ คูกิมิยะ โตโน่ ประภาส พันวิไลศักดิ์ เป้อารักษ์อมรสุขสิริ พอชสรันสิริลักษณ์
มาแล้ว อยู่ในมือน้องยิปโซครับ
ยิบให้เกียรติพี่ต้นซ่าเลยค่ะ
ให้ผมประกาศเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอานะเอานะฝ่ายชายบ้างดีกว่าครับในมือครับใครดีครับ ใครดีครับ โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่รู้นะสดๆนะสดๆนะและโอ้โห รางวัล Cool Guy of the Year 2012 ในปีนี้ได้แก่ คุณ
โอ้โหพิธีกรไม่ต้องทำหน้าที่เลยอะ
ณเดชน์ คูกิมิยะครับ ยินดีด้วย โอ้โห นี่ดูไกลๆยังหล่อเลยนะคุณนะ
ใช่ไหมคะ
สุดๆอ่ะเกิดว่าสิ่งนี้จริงๆ
อ้าว
ก็กำลังจะมีผลงานนะ
ค่ะ
โกโบริอีกหนึ่งคนเหมือนกัน
ใช่ภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมนะคะ
ใช่อย่างที่คุณบี้สุกฤษฎิ์ได้บอกไปนะฮะวันนี้มีโกโบริ3ท่านด้วยกันมีพี่เบิร์ดมีพี่บี้มีณเดชน์ครับ
ยังไง
ครับ กล่าวอะไรซะหน่อยนะครับ
ครับก็สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดีครับผมผู้บริหารทีมงานทุกคนของดาราเดลี่นะครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้ครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลทรงเกียรติแบบนี้นะครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่คอยโหวตเข้ามานะครับแล้วก็ ฝากด้วยแล้วกันครับผมคู่กรรมครับ4 เมษายนนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเชิญด้านหน้านิดนึงครับอย่าเพิ่งลงนะ